ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ไม่รู้จะไปไหนไกลนะเพราะว่า ก็เดินลำบาก <laughs> อันนี้นะครับจุดแถวบ้านนี่นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจห่วงเป็นใยเนาะเป็นห่วงเป็นใยน้องรอนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับ เด็กหัดเดินก็นี่แหละครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กระต๊อกกระต๊อกไปนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากนาทีของคุณดีไอสักแป๊บนะครับผมแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ก็ลางานอีกหนึ่งวันนะลางานอีกหนึ่งวันเนาะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเรานะครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ เดินหาทำคลิปส่งคนดีไอนะครับผมค่อยๆทำนะครับผม <laughs> ขาไม่ค่อยดี <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็นี่ครับผม ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องหล่อเนาะ เราก็ค่อยๆย่างนะครับค่อยๆย่างนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นเหมือนเด็กหัดเดินนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดียาม บ่ายสามเนาะขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะน้องหล่อก็ เด็กหัดเดินก็นี่แหละครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กระต๊อกกระต๊อกไปนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับน้องหล่อก็อยู่ ที่บ้านนะวัน นะครับน้องหล่อก็คอยกระต๊อกกระต๊อกไปด้วยนะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับคลิปสักเดินหาทำคลิปส่งคนดีไอนะครับผมค่อยๆทำนะครับผม <laughs> ขาไม่ค่อยดี <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็นี่ครับผม3 นาทีส่งคุณดีไอสักแป๊บนะครับผมแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผมแดดก็ร้อนนะครับร้อนเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องหล่อเนาะ เราก็ค่อยๆย่างนะครับค่อยๆย่างนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นเหมือนเด็กหัดเดินนะครับนี่ก็ลางานอีกหนึ่งวันนะลางานอีกหนึ่งวันเนาะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมแดดก็ร้อนนะครับร้อนเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่อยู่เป็นเพื่อนน้องรอนะครับผมเป็นกำลังใจน้องรอโดยดีเสมอมานะครับผม ที่เป็นให้กันไปนะ ครับผมขอบคุณมากๆครับพอแดดบดก็เจ็บหน่อย <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เด็กหัดเดินก็นี่แหละครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กระต๊อกกระต๊อกไปนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องรอนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพบปะพูดคุยกับส่งงานคุณดีไอ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่อยู่เป็นเพื่อนน้องรอนะครับผมเป็นกำลังใจน้องรอโดยดีเสมอมานะครับผม ที่เป็น ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องรอเนาะ เราก็ค่อยๆย่างนะครับค่อยๆย่างนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นเหมือนเด็กหัดเดินนะครับผม กำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณมากครับผม นะครับ ก็หาคลิปส่งคุณดีไอนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม กำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณมากครับผม กำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่อยู่เป็นเพื่อนน้องรอนะครับผมเป็นกำลังใจน้องรอโดยดีเสมอมานะครับผม ที่เป็นให้กันไปนะ ครับผมขอบคุณมากๆครับพอแดดบดก็เจ็บหน่อย <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม3 นาทีส่งคุณดีไอสักแป๊บนะครับผมแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ไม่รู้จะไปไหนไกลนะเพราะว่า ก็เดินลำบาก <laughs> อันนี้นะครับจุดแถวบ้านนี่นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเลยนะจ๊ะ พบปะพูดคุยกันไปนะครับพบปะพูดคุยกันไปนะเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ เลยนะจ๊ะ พบปะพูดคุยกันไปนะครับพบปะพูดคุยกันไปเนาะเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ คลิปให้เห็นหน้าเนี่ยนะครับผมง่ายดีเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุก เด็กหัดเดินก็นี่แหละครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กระต๊อกกระต๊อกไปนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับน้องหล่อก็อยู่ ที่บ้านนะวันผม กำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณมากครับผม ทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพบปะพูดคุยกับส่งงานคุณดีไอไปให้กันไปนะ ครับผมขอบคุณมากๆครับพอแดดบดก็เจ็บหน่อย <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดินหาทำคลิปส่งคุณดีไอนะครับผมค่อยๆทำนะครับผม <laughs> ขาไม่ค่อยดี <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็นี่ครับผมนี่ก็ลางานอีกหนึ่งวันนะลางานอีกหนึ่งวันนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเรานะครับผม กำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณมากครับผม นี่ก็ลางานอีกหนึ่งวันนะลางานอีกหนึ่งวันนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเรานะครับผม กำลังใจนะครับ ขอบคุณมาก3 นาทีส่งคุณดีไอสักแป๊บนะครับผมแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับ ก็หาคลิปส่งคุณดีไอนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มากเลยนะจ๊ะ พบปะพูดคุยกันไปนะครับพบปะพูดคุยกันไปนะเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ก็หาคลิปส่งคุณดีไอนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ก็ลางานอีกหนึ่งวันนะลางานอีกหนึ่งวันนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเรานะครับผม3 นาทีส่งคุณดีไอสักแป๊บนะครับผมแป๊บหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เดินหาทำคลิปส่งคุณดีไอนะครับผมค่อยๆทำนะครับผม <laughs> ขาไม่ค่อยดี <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็นี่ครับผมใจให้กันไปนะ ครับผมขอบคุณมากๆครับพอแดดบดก็เจ็บหน่อย <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เป็นห่วงเป็นใยเนาะเป็นห่วงเป็นใยน้องรอนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดียาม บ่าย 3เนาะขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะ น้องหล่อก็ กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับน้องหล่อก็อยู่ ที่บ้านนะวันนี้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพบปะพูดคุยกับส่งงานคุณดีไอไม่รู้จะไปไหนไกลนะเพราะว่า ก็เดินลำบาก <laughs> อันนี้นะครับจุดแถวบ้านเนี่ยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเดินหาทำคลิปส่งคนดีไอนะครับผมค่อยๆทำนะครับผม <laughs> ขาไม่ค่อยดี <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็นะครับผมแบ่งให้กันไปนะ ครับผมขอบคุณมากๆครับพอแดดบดก็เจ็บหน่อย <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องหล่อเนาะ เราก็ค่อยๆย่างนะครับค่อยๆย่างนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นเหมือนเด็กหัดเดินนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่อยู่เป็น